ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึงเรื่องภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนได้ยินบ่อยๆ และยังรู้สึกว่าเข้าใจยากและมันน่าปวดหัวไม่ใช่น้อยใช่ไหมคะ ในส่วนของเนื้อหาภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ เราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม อี พี ด้วยกันค่ะ โดย อี พี แรกจะเป็นเรื่องของ อ่า เรื่องทั่วไปของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ ส่วน อี พี ที่สองนั้นจะเป็นในเรื่องของเงินได้พึงประเมิน และ อี พี ที่สามจะพูดถึง การหักค่าลดหย่อน ก่อนอื่นนะคะ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำ เป็นฟรีแลนซ์ ขายของออนไลน์ หรือเพิ่งเรียนจบ และกำลังจะเริ่มทำงานเป็นครั้งแรก ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆเลยค่ะ ก่อนอื่นเลย เรามาเริ่มจากคำถามง่ายๆก่อนนะคะ ว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาคืออะไร ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เป็นภาษีเงินได้ที่จัดเก็บจากบุคคลทั่วไป ซึ่งเรียกว่าภาษีทางตรง นอกจากนี้ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ยังเป็นภาษีที่จัดเก็บจากคนที่มีรายได้ อย่างเช่น มีเงินเดือน มีค่าจ้าง มีรายได้จากการขายของ มีรายได้จากการรับงานฟรีแลนซ์ หรือมีรายได้จากการให้เช่าบ้านค่ะ สรุปง่ายๆก็คือว่า ถ้าเรามีรายได้ เราก็มีโอกาสที่จะต้องเกี่ยวข้องกับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาทั้งนั้นนะคะ ซึ่งภาษีเงินได้ที่เป็นภาษีทางตรง นั่นจะหมายความว่าใครที่มีรายได้ คนนั้นจะต้องนำรายได้ของตนเองไปคำนวณภาษี และยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษีกับทางรัฐด้วยตนเองค่ะ ต่อมานะคะ ใครบ้างที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าเฉพาะคนเงินเดือนสูงๆเท่านั้นที่จะต้องเสียภาษี แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะคะ ในทางกฎหมาย ผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานั้น แบ่งเป็น สี่ ประเภท ประเภทที่หนึ่งค่ะ คือบุคคลธรรมดา โดยบุคคลธรรมดาเป็นบุคคลทุกคนที่มีสภาพตามบุคคลตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ ซึ่งสภาพบุคคลย่อมเริ่มตั้งแต่เมื่อคลอดแล้วอยู่รอดเป็นทารกและสิ้นสุดลงเมื่อตายค่ะ ส่วนข้อสองนะคะ คือห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคลค่ะ โดยห้างหุ้นส่วนสามัญจะหมายถึงห้างหุ้นส่วนสามัญตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ ซึ่งห้างหุ้นส่วนสามัญนี้จะต้องไม่ใช่ห้างหุ้นส่วนที่จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลค่ะ เนื่องจากว่าเมื่อห้างหุ้นส่วนสามัญที่มีการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลแล้ว ห้างหุ้นส่วนนี้จะต้องไปเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะ ต่อมาข้อสามนะคะ ผู้ถึงแก่ความตายระหว่างปีภาษีค่ะ ในกรณีนี้นะคะ จะเกิดขึ้นกรณีที่ผู้มีเงินได้พึงประเมินในปีภาษีที่ล่วงมาแล้ว และมีการถึงแก่ความตายก่อนที่จะมีการยื่นแบบแสดงรายการ และเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ซึ่งกฎหมายมีการกำหนดให้ผู้จัดการมรดก ทายาท หรือผู้ครอบครองทรัพย์สิน เป็นคนที่มีหน้าที่ยื่นแบบแสดงรายการ และเสียภาษีแทนผู้ตายค่ะ ต่อมาสุดท้ายนะคะ สำหรับผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ก็คือกองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่งค่ะ สำหรับกรณีนี้นะคะ เป็นกรณีที่ถ้ามีมรดกของผู้ตายยังไม่มีการแบ่ง และเงินได้พึงประเมินในปีภาษีที่ล่วงมาแล้ว เกินจำนวนที่กฎหมายกำหนด เขาก็กำหนดให้ผู้จัดการมรดก ทายาท หรือผู้ครอบครองทรัพย์สิน มีหน้าที่ยื่นแบบแสดงรายการและชำระภาษีในชื่อกองมรดกของผู้ตายด้วยค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างผู้เสียภาษีกับรัฐนะคะ ในเรื่องนี้ค่ะ เป็นเรื่องหนึ่งที่หลายคนสงสัย ก็คือถ้ามีเงินจากต่างประเทศจะต้องเสียภาษีไหม ซึ่งกฎหมายนะคะ จะดูอยู่สองเรื่องหลักๆ นั่นก็คือหลักแหล่งเงินได้และหลักถิ่นที่อยู่ค่ะ ซึ่งหลักแหล่งเงินได้ มันจะหมายถึงว่าถ้าเราทำงานในประเทศไทย หรือมีทรัพย์สินที่อยู่ในประเทศไทย ไม่ว่าเงินนั้นจะจ่ายจากประเทศไหน ก็ถือเป็นเงินได้ที่ต้องเสียภาษี ซึ่งสรุปง่ายๆนะคะ หลักแหล่งเงินได้จะเกิดจาก หนึ่ง การที่มีหน้าที่หรือการงานหรือกิจการในประเทศไทย สอง กิจการของนายจ้างอยู่ในประเทศไทย หรือ สาม มีทรัพย์สินอยู่ในประเทศไทย ไม่ว่าเงินนั้นจะจ่ายในประเทศหรือจ่ายนอกประเทศ ก็ถือว่าเป็นเงินได้ที่ต้องเสียภาษีให้กับประเทศไทยค่ะ ต่อมาหลักที่สองที่ต้องพิจารณานะคะ นั่นก็คือหลักถิ่นที่อยู่ค่ะ หลักถิ่นที่อยู่มีข้อจำกัดหรือมีเงื่อนไขก็คือว่า ถ้าเราอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันขึ้นไป แล้วมีรายได้ที่เกิดจากต่างประเทศ ถ้านำเงินนั้นเข้ามาในประเทศไทย ก็ต้องนำมาเสียภาษีให้กับรัฐบาลไทยนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ รอบปีภาษีคือช่วงไหน รอบปีภาษีของเงินได้บุคคลธรรมดา เราจะนับไม่ง่ายเลยนะคะ โดยรอบปีภาษีนั้นจะเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมของทุกปี หากเรามีรายได้ในช่วงนี้ คือมีรายได้ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม จะต้องนำรายได้ในช่วงนี้มาคำนวณภาษีในปีนั้นๆนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาได้นั้น เราจะต้องมารู้จักฐานภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาก่อนนะคะ ซึ่งฐานภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา มันคือจำนวนเงินที่เหลืออยู่ หลังจากหักสิ่งต่างๆที่กฎหมายกำหนดแล้ว เงินได้ส่วนนั้นจะเรียกว่าเงินได้สุทธิ ซึ่งตัวเงินได้สุทธินั้นจะต้องถูกนำไปคำนวณภาษี ว่าจะต้องมีการจ่ายภาษีเงินได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ โดยทั่วไปแล้ว ฐานภาษีของเงินได้บุคคลธรรมดาจะประกอบไปด้วย สาม ส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่ง คือเงินได้พึงประเมิน ส่วนที่สอง ค่าใช้จ่าย และส่วนที่สาม คือค่าลดหย่อน และจะนำสามส่วนนี้มาคำนวณเป็นเงินได้สุทธิ ซึ่งเงินได้สุทธินะคะ จะหามาจากเงินได้พึงประเมิน ลบค่าใช้จ่าย ลบกับค่าลดหย่อนค่ะ ต่อไปจะเป็นการอธิบายรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับฐานภาษีของเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ โดยเริ่มจากส่วนที่หนึ่ง เงินได้พึงประเมินค่ะ โดยเงินได้พึงประเมิน คือเงินได้ทุกประเภทที่กฎหมายถือว่าต้องนำมาพิจารณาเสียภาษี ซึ่งเงินได้พึงประเมินนี้ไม่ใช่แค่เงินสดเท่านั้นนะคะ แต่ยังรวมถึงสิ่งต่างๆ ที่สามารถตีราคาเป็นเงินได้ด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เงินสดหรือตราสารที่มีค่าเป็นเงิน ทรัพย์สินที่ได้รับซึ่งอาจคิดเป็นเงินสดได้ หรือประโยชน์ที่ได้รับซึ่งอาจคำนวณเป็นเงินได้ รวมถึงเงินค่าภาษีอากรที่ผู้จ่ายเงินหรือคนอื่นออกแทนให้ และเครดิตภาษี หรือเครดิตภาษีเงินปันผล และส่วนแบ่งกำไรค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่คือเงินได้พึงประเมินทั้งนั้นนะคะ ต่อมาองค์ประกอบส่วนที่สองของเงินได้สุทธินะคะ ก็คือค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายคือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเพื่อให้ได้มาซึ่งเงินได้นั้นๆ หรือพูดง่ายๆก็คือว่าต้นทุนในการหารายได้นั่นเอง โดยค่าใช้จ่ายนี้กฎหมายจะเป็นผู้กำหนดวิธีการหักค่าใช้จ่ายอยู่สองวิธีนะคะ ก็คือจะมีการหักค่าใช้จ่ายเป็นการเหมา หรือหักค่าใช้จ่ายเป็นร้อยละ ซึ่งรายละเอียดต่างๆเราจะไปติดตามใน อี พี ที่สองนะคะ ต่อมาหักค่าลดหย่อน เมื่อมีการหักค่าใช้จ่ายเรียบร้อยแล้ว กฎหมายก็ให้สิทธิ์เราหักเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือหักค่าลดหย่อน การหักค่าลดหย่อนก็คือสิทธิที่รัฐให้เพื่อช่วยลดภาษี โดยคำนึงถึงภาระชีวิตของผู้เสียภาษี ยกตัวอย่างเช่น การหักค่าลดหย่อนส่วนตัว หรือการหักค่าลดหย่อนบุตร และการหักค่าลดหย่อนคู่สมรสเป็นต้นค่ะ โดยการหักค่าลดหย่อนนี้ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายในการทำงานนะคะ แต่เป็นการช่วยเหลือด้านสังคม และคุณภาพของชีวิตที่รัฐบาลเป็นผู้กำหนดค่ะ สุดท้ายนี้เรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาไม่ได้คิดจากรายได้ทั้งหมดของเราโดยตรง แต่จะเริ่มจากรายได้ที่เรียกว่าเงินได้พึงประเมิน หลังจากนั้นจะนำมาหักค่าใช้จ่าย และหักค่าลดหย่อน จนเหลือเป็นเงินได้สุทธิ ซึ่งเป็นฐานภาษีที่จะใช้คำนวณภาษีจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะใน อี พี ถัดไปเราจะพาทุกคนไปทำความเข้าใจว่าเงินได้พึงประเมินมีกี่ประเภท รายได้แบบไหนเข้าประเภทใด และแต่ละประเภทแตกต่างกันอย่างไรค่ะ สุดท้ายนี้ฝากติดตาม อี พี สอง กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ